ครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับวันนี้ก็เป็นอีกเทปหนึ่งนะครับน่าจะเป็นเทปที่ 7 ที่ 8 ไปแล้วนะครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง เพื่อนครูเราสักนิดหนึ่งนะครับ หลายคน ที่นั่งฟังอยู่ในขณะนี้ก็เป็นเพื่อนร่วมอาชีพนะครับ มองการไกล สนใจวิชาการประสานความร่วมมือ ยึดถือคุณธรรมเลิศล้ำมนุษยสัมพันธ์ฉะฉานไอที วิถีประชาธิปไตย คิดใหม่สร้างสรรค์สร้างฝันเป็นจริงนะครับ ไม่ทราบใครเขียนเอาไว้แต่ถือว่าณวันนี้นะครับ เพื่อนร่วมวิชาชีพพี่น้องเพื่อนครูคงจะ มีกระบวนการทั้ง9กระบวนการนี้ครบอยู่ในตัวของท่านเองนะครับ วันนี้หลายคนหลายท่านนะครับยังคิดว่าตัวเองเป็นเรือจ้างอยู่นะครับผมกลับเรียนว่า นักกระบวนการคิดในวันนี้ต้องปรับเปลี่ยนนะครับต้องปรับเปลี่ยนไม่ใช่แค่เป็นแค่เรือจ้างเพื่อจะ นำผู้โดยสารไปส่งอีกฟากหนึ่งนะครับวันนี้เราต้องดูแลตั้งแต่แรกเกิดจนถึงเขา จะอยู่กับพวกเรานะครับจนถึงแก่กรรมนะครับพูดง่ายว่าคุณครูต้องติดตามตลอด เพื่อนครูที่เคารพครับ เพื่อนผู้ร่วมวิชาชีพตลอดจน ท่านประชาชนที่เคารพครับ จรรยาบรรณของครู9ประการนั้นเราพูดมาตั้งแต่ เป็น 40-50 ปีมาแล้วนะครับมากมายมาแล้วผมจำ ปีพ.ศ.ไม่ได้แต่ถือว่าทุกคนทุกท่านต้องยึดถือปฏิบัติกันอยู่นะครับ9ประการมาทบทวนนิดหนึ่งนะครับว่า ต้องรักเมตตาศิษย์ดุจญาติมิตรน่าศรัทธา วันนี้คนที่ก้าวเข้ามาเป็นครูอาจารย์ ถามว่าท่านคิดถูกแล้วหรือยังนะครับถ้าท่านไม่มีความรักเด็กนะครับไม่เมตตาศิษย์ ก็ควรจะไปสู่อาชีพอื่นนะครับอาชีพนี้เป็นอาชีพพระโพธิสัตว์นะครับที่พร้อมที่จะให้นะครับเป็นอาชีพของการง่ายเพราะฉะนั้นคนเป็นครูถ้าจะหวังเรื่องความร่ำรวยเรื่องกำไรคงจะไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นศิษย์เป็นตัวหลัก ครูรุ่นเก่าๆทำไมจึงเรียกว่าปูชนียบุคคลนะครับเพราะท่านถึงพร้อมนะครับถึงพร้อมจริงๆน่าศรัทธานะครับ ต้องรักเมตตาศิษย์ดุจญาติมิตรน่าศรัทธานะครับความศรัทธาเกิดขึ้นได้นะครับจากสิ่งที่เราได้ประพฤติปฏิบัติประการที่2อบรมจริยาให้ความรู้ ให้วิชาด้วยเต็มใจนะครับวันนี้ คุณครูอาจารย์เตรียมตัวมาเต็มร้อยนะครับเต็ม 100% แล้วพร้อมที่จะให้นะครับเพราะฉะนั้นวิชาที่จะให้ต้องออกจากหัวใจของท่านนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างถ้าออกจากหัวใจทุกอย่างดีพร้อมหมดนะครับอบรมจริยาให้วิชาด้วยเต็มใจนะครับวันนี้เรามีสื่อการเรียนการสอนมีตัวอย่างวิชาความรู้องค์ความรู้มากมายนะครับที่เราจะแสวงหาได้แล้วพร้อมที่จะมามอบให้กับศิษย์ของเรานะครับประการที่3 ทำดีเป็นแบบอย่างคนทั้งบางเล่าลือไกลนะครับ วันนี้ความศักดิ์สิทธิ์ของความเป็นครูอาจจะลดน้อยถอยลงไปบ้างแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถจะเรียกแรงศรัทธานั้นขึ้นมาได้นะครับก็คงจะไม่ไกลเกินไปนะครับว่าการทำดีเป็นแบบอย่างคนทั้งบางเล่าลือไกลในอดีตนั้น ในชุมชนที่ห่างไกล มีข้าราชการอยู่ชุดเดียวแค่นั้นก็คือข้าราชการครูนะครับที่เป็นทุกอย่างนะครับบางครั้งก็เป็นทนายความนะครับบางครั้งก็เป็นผู้พิพากษาบางครั้งก็เป็นหมอพยาบาล บางครั้งก็เป็นได้ทุกเรื่องนะครับนั่นคือครูอาจารย์แต่มาวันนี้สังคมเราเปลี่ยนไปนะครับครูอาจารย์ก็ลดบทบาทลงนะครับ ประการที่ 4 ไม่มุ่งร้ายจิตใจส่งผลร้ายศิษย์สมสาร นะครับมีกฎหมายหลายฉบับมาวันนี้นะครับ การที่ครู ไปพูดนะครับไปพูดไปกระทำนะครับมีกฎหมายฉบับหนึ่งที่ กลุ่มสิทธิมนุษยชนมักจะแอบอ้างก็คือความเป็นมนุษย์นะครับวันนี้คุณครูจะใช้อารมณ์จะทุบจะตีนะครับหรือว่าจะพูดบางคำ นะครับซึ่งทำให้เด็กเกิดความทุกข์นะครับและวันนี้เด็กมีไอทีนะครับถ้าเด็กเกิดอัดวิดีโออัดคลิปอัดเทปนะครับไปเผยแพร่นะครับจรรยาบรรณข้อนี้ค่อนข้างจะเขียนไว้ครอบคลุมนะครับถึงแม้ว่าจะเปิดมาเป็นเวลาเสีย10 ปีแล้วก็ตามแต่ว่าถือว่ายังใช้ได้อยู่เพราะฉะนั้นก็ควรระวังนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราทำการเรียนการสอนนะครับขอให้มีใจที่บริสุทธิ์นะครับแล้วก็ระวังนะครับต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้นครูวันนี้ไม่เหมือนครูในอดีตนะครับ ประการที่ 5 ไม่หาอามิสสิทธิ์ทุจริตในการงาน ผมเรียนว่าณวันนี้ก็โอกาสที่จะหาอามิสสินจ้างจากลูกศิษย์ลูกหา แทบจะไม่ได้นะครับเพราะว่าเราเป็นเพียงแค่ครูประชาบาลครูประถมที่อยู่กับเด็กเล็กๆนะครับแต่ก็ยังมีบางส่วนซึ่งอยู่ในเมืองนะครับ ท่านอาจจะสอนพิเศษนะครับเช่น ติวหรือว่าสำนักกวดวิชาหรือบางท่านที่มีความรู้เฉพาะเช่นนาฏศิลป์ หรือว่าวิชาภาษาอังกฤษท่านอาจจะเปิดสอนพิเศษเพราะฉะนั้นอย่าให้ชุมชนกล่าวได้ว่าเวลาท่านมาสอนจริง นะครับท่านสอนอีกแบบหนึ่งนะครับแต่เวลาลูกศิษย์ลูกหาไปเรียนพิเศษกับท่านนะครับท่านเอาใจใส่ใส่ใจหรือมีคำพูดบางคำว่าเวลาเด็กไปเรียนพิเศษแล้วเรียกลูกลูกๆนะครับแต่เวลาอยู่ในห้องที่สอนปกติก็ดูด่าว่ากล่าวอะไรเหล่านี้นะครับก็ขอให้ จุดตรงข้อนี้นะครับเราก็ต้องระมัดระวังนะครับไม่หาอามิสสิทธิ์ทุจริตในการงานนะครับเราจะไปพบในระดับมหาวิทยาลัยนะครับในการแก้เกรดแก้ต่างอะไรต่างๆนะครับที่บางครั้งลูกศิษย์ต้องเอาตัวไปแลกเพื่อจะได้เกรดแต่ระดับประถมเราคงจะไม่มีนะครับ ประการต่อไปนะครับประการที่ 6 ทำตนให้ชำนาญทุกวงการชมว่าครู นะครับข้อนี้สำคัญมากๆนะครับทุกครั้ง ที่คุณครูออกงานต้องออกแบบครูนะครับทุกครั้งที่คุณครู แต่งกายแต่งชุดแต่งเสื้อผ้าแฟชั่นต้องเป็นแฟชั่นแบบครูนะครับท่านจะกินท่านจะนอนท่านจะเดินนะครับต้องสำนึกตลอดว่าท่านเป็นครู 24 ชั่วโมงนะครับเป็นแม่แบบเป็นต้นแบบที่ทุกคนจะมองครูเป็นหลักนะครับถ้าคุณครูเรามีโอกาสได้แสดงบทบาทไม่ว่าอะไรนะครับก็จะต้องฝากฝีมือไว้นะครับต้องทำให้ถึงที่สุดนะครับดีที่สุดนะครับนั่น ทำตนให้ชำนาญทุกวงการชมว่าครูแสดงว่าทุกวงการทุกท่านก็ยอมรับนะครับว่าครูนั้นสุดยอดจริงๆประการที่7นะครับศรัทธาอาชีพครู ให้คนรู้ยนศักดิ์ศรีนะครับมีความศรัทธาในอาชีพของพวกเรานะครับมีความ รักมีความศรัทธาให้คนรู้ยนศักดิ์ศรีเพราะเราอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับเรา ที่มาเป็นอาชีพหนึ่งนะครับต้องคุยให้ได้ว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีเกียรตินะครับเป็นวิชาชีพชั้นสูงนะครับวิชาชีพชั้นสูงนะครับประการที่8เกื้อกูลดังน้องพี่ใจอารีปรีชาฟูนะครับข้อนี้ไม่คงไม่แปลกนะครับว่าเพื่อนครูเรานะครับ วันนี้ที่ลูกศิษย์เหลิงก็ดีหรือไร้ระเบียบก็เกิดจากเพื่อนครูเรามีจิตใจที่เอื้ออาทรนะครับเหมือนลูกเหมือนหลานนะครับ ดูแลพวกเด็กนะครับพวกนักเรียนอย่างเต็มที่และประการสุดท้ายก็คือภูมิปัญญาประสานไว้ความเป็นไทยใฝ่เชิดชู วัฒนธรรมมั่นคงอยู่ด้วยมีครูผู้ใฝ่ปอง นะครับ วันนี้สังคมจะอยู่ได้นะครับจะอยู่รอดได้เขาฝากหวังฝากพึ่งนะครับครูอาจารย์ทั้งหมดทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น จรรยาบรรณ9ประการนี้ก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ จะมาตอกย้ำซ้ำเติมให้กับพวกเราได้นะครับ ก่อนที่จะจบกันในวันนี้ขอฝากพี่น้องเพื่อนครูนะครับว่าอุดมการณ์ครูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับครูนะครับครูพึงสังวรดังต่อไปนี้1นะครับพูดเพื่อให้เขาฟัง สั่งเพื่อให้เขารู้ โทษนะครับพูดเพื่อให้เขาฟัง สั่งเพื่อทำให้ สั่งเพื่อให้เขาทำย้ำเพื่อให้เขารู้ เอ็นดูเพื่อให้เขาอบอุ่น สนับสนุนเพื่อให้ได้เรียนติเตียน เพื่อให้เขาแก้ไขข้อบกพร่องยกย่องเพื่อให้เขามีกำลังใจเอาใจใส่ไม่เดิน ผิดทางเป็นตัวอย่างเพื่อให้เขาได้ดู เป็นครูเพื่อให้เขาเก่งดีมีความสุขนะครับก็ พูดคุยกับเพื่อนครูไว้เพียงแค่นี้นะครับน้องก็เป็นที่ต้องการตามคำตักเตือนเพื่อนที่ต้องการประสบการณ์นะครับลูกหลาน ฝึกการอ่านเขียนนักเรียนรอบรู้คู่คุณธรรมนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะหมดเทปที่1นะครับเทปชุดนี้นะครับไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ
มันบ่เสียไม่ได้